เมื่อต้องกระโดดไกลกับเกม Warframe ก็จะประมาณนี้นะครับผู้ชมอซิกอซิก
เส้นทางเหล็กกล้าต้องให้น้องก็เป็นคนเชิญเจมส์ น้องน้องเป็นหัว สตังเป็นหัว สตังยังโดดมาไม่ได้เลยเนี่ยโดดตกโดดตกอยู่นู่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเปิดทางให้ไอ้หนุ่ม ฮัลโหลสตัง <laughs> สตังไม่ตกเอาตกเอาเลยวะ เอ้ยเนี่ย มาถึงแล้วเนี่ย โดดผ่านประตูมา เออนั่นแหละ